และโดยเฉพาะในช่วงเวลาระหว่างวันที่ 1 ท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใสในวันนี้ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับท่านหัวหน้าส่วนนบุรี ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ผู้บริหารการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับวัตถุประสงค์สิทธิเลือกตั้งนะครับมีความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญในการทางการเมืองที่สำคัญนะครับในระบอบประชาธิปไตยนะครับสงแห่งเจตนารมณ์ของประชาชนได้นั้นก็ต้องดำเนินการไปด้วยความเรียบต้องแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันนะครับแล้วก็การเลือกตั้งกิจกรรมรณรงค์ในวันนี้นะครับ เป็นการเป็นสูงสุดนะครับแล้วก็เราจะ
บุรีหรือที่หน่วยเลือกตั้ง
จังหวัดนะครับ จะทำการปล่อยริ้วขบวนนะครับ จะทำ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
เดี๋ยว นะครับนะจากนั้นก็จะนะครับเป็นการเชิญชวนชาวกาญจนบุรีออกของคนดีหน้าที่เรานะครับวันนี้ก็ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นที่จะคอยดูแลคอยให้บริการอยู่นะครับ
ครับก็ วันที่ 20 นะครับอาทิตย์ที่ 20 ที่จะถึงนี้นะครับเรียนว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เป็นการเลือกตั้งท้องถิ่น ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีที่ผ่านมานะครับนั้นก็อยากจะ ให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ไตร่ตรองแล้วก็ ใช้สิทธิ์ของตัวเองอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมและมีเหตุมีผลนะครับในเรื่องของการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับ ก็เป็นนโยบายอยู่แล้วแล้วก็เป็นสิ่งที่ ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับเพราะมันส่อ แสดงให้เห็นถึง ว่าต่อไป การพัฒนาบ้านเมืองของเราจะเป็นในทิศทางใดจะมีการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการเลือกตั้งแต่เป็นเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนว่า ให้ใช้วิจารณญาณของตัวเองโดย อย่าไปคำนึงถึงว่าการ อาจจะต้องมีค่าตอบแทนอะไรหรือเปล่า